สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลราชตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันศุกร์ที่ สิบ มิถุนายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงเต็มไปด้วยความน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับซึ่งในบทวิเคราะห์วันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่โซน C และโซน D อย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท Tiger เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท T I G E R เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ ไลน์ แอท Tiger เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกของยูฟ่าเนชั่นลีกไปกันที่โซน C นะครับเป็นการเจอกันระหว่างเบลารุสพบกับคาซัคสถานมาตรฐานทีมของเบลารุสตอนนี้ตกลงไปเยอะมากนะครับทีมเวิร์กก็แย่และปัญหาหลักคือเกมคู่นี้เตะกันที่สนามกลางณประเทศเซอร์เบียครับตรงนี้ครับทำให้ความได้เปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมเสียงเชียร์ของเบลารุสหมดไปนะครับรับมือกับทางคาซัคสถานนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังส่วนทางนะครับดีขึ้นมาเยอะมากนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยคาซัคสถานสามารถชนะได้ด้วยนะครับและเกมรับเหนียวแน่นรักษาคลีนชีทได้ถึงสามเกมนะครับย้ำออกมาเล่นนอกบ้านพวกเขาปรับใช้แท็กติก สาม หก หนึ่งนะครับเกมรับเนี่ยเหนียวแน่นแข็งโป๊กนะครับแล้วก็แนวรุกจังหวะโต้กลับวูบวาบฝังผลได้กำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่เบลารุสนะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมแนะเชียร์สองหน้าของทางทีมเยือนคาซัคสถานนะครับมองว่าวันนี้จะไม่แพ้กลับออกมาเป็นอย่างน้อยเชียร์บอลลองเชียร์ทางคาซัคสถานนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ยูฟ่าเนชั่นลีกโซน D นะครับเป็นการเจอกันระหว่างอันดอร่าเปิดบ้านพบกับริกเตนสไตน์นะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างผีเน่าปะทะโรงผุนะครับแต่ถ้าเกิดเจาะลึกรายละเอียดลงไปจะพบนะครับว่าอันดอร่าเนี่ยทรงบอลยังพอวางใจได้นะครับและเล่นในบ้านเนี่ยยังไงพวกเขามีลูกฮึดอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ครับเจอกับทางริกเตนสไตน์นะครับซึ่งวงการลูกหนังเนี่ยไร้วี่แววว่าจะดีขึ้นนะครับเกมรุกก็แย่เกมรับก็ห่วยยิ่งเป็นนอกบ้านเนี่ยพวกเขาไม่สามารถยืนระยะได้กำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่อันดอร่านะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับผมแนะให้กัดฟันครับเชียร์บอลต่อเชื่อว่าอันดอร่าเนี่ยส่งบอลยังดีกว่าแล้วก็เน้นมากกว่าสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเบียดชนะได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางอันดอร่านะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันศุกร์นะครับเชียร์คาซัคสถานและเชียร์อันดอร่านะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ